สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำให้ท่านได้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินกันเช่นเคยนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อบ้าน หรือว่ากำลังมองหากิจการทำเลแบบว่าค้าขายได้นะคะ พร้อมอยู่อาศัยได้นะคะ ในวันนี้เรามีแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกกันค่ะ อย่างบ้านหลังนี้นะคะทำเลดีค่ะทุกท่าน เพราะว่าสามารถประกอบกิจการร้านค้าร้านอาหารค้าขายหน้าบ้านได้เลยนะคะ อยู่อาศัยก็ได้ค้าขายก็ดีค่ะทำเลดีมากๆนะคะ พร้อมที่ดินขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ บนพื้นที่มีบ้านสองหลังนะคะเพิ่งสร้างเสร็จค่ะอยู่ติดถนนลาดยางในหมู่บ้าน สามารถเปิดกิจการร้านค้าร้านอาหารอู่ซ่อมรถต่างๆได้สบายๆนะคะ อยู่ใกล้วัดทุ่งโพ สามร้อย เมตร อยู่ใกล้อบต.โคกลึก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร อยู่ที่ตำบลกะบกเตี้ย อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทค่ะ ราคา เก้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ราคานี้ท่านใดสนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ ติดต่อนัดหมายเข้าชมพื้นที่จริง หรือว่าต้องการขอรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหน ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ทางด้าน JK โน เพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ทุกท่านได้เลือกชมเท่านั้นนะคะ JK โน ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ